มีมารยาทนิดนึงเนาะสตินึกออกปะ นึกออกปะ คือไม่ต้องมาแอ๊บแบ๊วแบบเป็น FC ซ้อฝันค่ะ แต่พี่ใหม่ตัวเป็นเนิกมาก บ่ต้องมาอยากเป็น FC F8 กู กูบอกเลย คันด่าหมู่กูบ่ต้องมาสาระแนอยากเป็น FC กูค่ะ กูบอกเลย แค่นี้
ใต้ตาดำมาร์กใต้ตานี้เลยนะ
ใครแตะแร่ค่ะ มึง มึงอีห่าหีโป
สออะเอาล่ะ มาสิแบนช่องมึง
กูด่าเลย บ่เมาจ้ะ อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน อ่ะ พูดจากใจนะ แบบไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว
มันจะแบน
ไม่ได้เมานะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้พูดจากใจจริงนะ แบบบางความคิดเราเหมือนแบบว่า เฮ้ย มึงอยากให้กูทะเลาะกับเพื่อนเหรอวะ มึงมาเม้นแบบเนี้ย อันเนี้ยคือความ อันนี้ไม่ได้เมานะ พูดจริงๆ เฮ้ย มึงอยากให้กูทะเลาะกับเพื่อนเหรอ มึงก็เลยมาเม้นแบบว่าเป็น FC กู แล้วก็มาด่าเพื่อนกู เนี่ยจะปั่นเรา แต่ฝันอะบอกไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วว่า มึงจะไปสนใจคนอื่นทำไม มึงแคร์คนอื่น มึงไม่แคร์กูเหรอ ฝันพูดอย่างเงี้ย กูพูดอย่างงี้จริงปะ กูบอกว่ามึงแคร์คนอื่นไม่แคร์กูเหรอ เออ ก็คือแบบเรามาอยู่นี่ไม่ใช่ว่ามาอยู่ฟรีกินฟรีนะทุกคน ค่าข้าวค่าอะไรเราก็หารกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรามานี่เราคือการทำงาน ฝันกับวายนี้ก็มาทำงานด้วยกัน ไม่ได้แบบว่า เออ ต่างมากินมานอนมาเมาเฉยๆ ตื่นเช้ามาเราก็มาทำงานมาไลฟ์สด ต่างคนต่างช่วยกันทำคลิปทำคอนเทนต์ช่วยกัน เออ แล้วแบบว่ายิ่งมาบอกว่าเป็นแบบว่า FC ซ้อฝัน ไม่ต้องเป็น FC F8 กูค่ะ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมาเป็นค่ะ ถ้าเกลียดเพื่อนกูไม่ต้องมาเป็น FC กูนะคะ กูไม่รับ